ไผ่ตงดำ หรือไผ่ Black Asper นะครับ สำหรับไผ่ตัวนี้ทางสวนได้ทำการตอนกิ่งและทำการขุดเหง้าทุกปีนะครับ มันก็เลยทำให้ดูแล้วยังไม่ค่อยใหญ่ ตัวนี้จะเป็น จะพูดไปก็เป็นกอแม่เลยนะครับ ก็ขุดเหง้าทุกปี ปีนี้ก็น่าจะขุดออกอีกนะครับลำใหญ่ๆที่เพื่อนๆเห็น อาจจะขุดยกกอออกเลยนะครับ เพราะว่ามัน ที่แปลงแปลงใหญ่นะครับ ที่สวนเนี่ยมันมันมีแล้วนะครับ ผมเองต้องการนำมาปลูกเพื่อที่จะ ขยายพันธุ์นะครับ ส่วนหนึ่งคือแบ่งให้เพื่อนๆ อีกส่วนหนึ่งคือนำลงปลูกที่แปลงใหญ่นะครับ ตอนนี้ที่แปลงใหญ่แล้วนะครับ ได้หลายกอแล้วด้วยนะครับ น่าจะขุดแล้วก็ชำใส่กระถางไว้นะครับ ก่อนหน้าที่เคยขุดชำไปก็มีเพื่อนๆสนใจบ้างนะครับ จัดส่งไปบ้างแล้วนะครับ ปีที่ผ่านมาก็มี สำหรับท่านที่สนใจก็สอบถามได้นะครับสำหรับไผ่ตงดำ Black Asper เป็นไผ่ยอดนิยมเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนื้อไม้ค่อนข้างที่จะ แกร่งนะครับนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ใช่ไผ่ตงดำของไทยเรานะครับ ไม่ใช่ตงดำที่เป็นลำเขียว ตัวนี้มันจะเป็นไผ่ตงลำดำนะครับ ต้องเรียกว่าไผ่ตงลำดำ ตงดำหรือบางท่านจะเรียกว่าตงหม้อนะครับ คือเป็นไผ่ตงที่มีลำค่อนข้างใหญ่นะครับ ที่เห็นกิ่งแขนงเยอะเพราะว่าทางผมเองได้ตัด ตัดยอดเขาถ้าเพื่อนๆสังเกตเนาะ ตัดเพื่อให้มันแตกกิ่งแขนงด้านข้างออกมาแล้วได้ทำการตอนกิ่งนะครับ